ประกาศิตราชามังกร บทที่ 6,000 การก่อตัว แสงแดดด้านนอกกระท่อมกำลังสวยงาม สาดส่องเป็นเงาสลับซับซ้อนบนต้นไผ่ แต่ร่างของเฉินผิงและหมิงหลี่ดูเหมือนจะกลืนหายไปในช่องว่างระหว่างแสงและเงา หายไปในพริบตา เหลียนซิงมองไปยังทิศทางที่พวกเขาหายไป พลางภาวนาอยู่ในใจเงียบๆ จากนั้นเขาก็หันหลังกลับและพูดกับเสือดาวและลิงด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า เก็บของแล้วย้ายไปที่บ้านพักปลอดภัยหมายเลข2ทันทีตามคำสั่งของผู้อาวุโส รีบหน่อยและอย่าทิ้งร่องรอยใดๆไว้ เฉินผิงและหมิงหลี่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงผ่านตรอกซอกซอยและหลังคาบ้านที่ซับซ้อนของเมืองหยกอมตะ ราวกับเงาที่มองไม่เห็นสองเงา พวกเขาหลีกเลี่ยงถนนสายหลักและพื้นที่ที่มีการลาดตระเวนหนาแน่น โดยเลือกใช้ตรอกซอกซอยที่เงียบสงบ ลานบ้านร้างหรือแม้แต่ท่อระบายน้ำใต้ดินการเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นคาดเดาไม่ได้ และออร่าของพวกเขาก็ถูกปกปิดอย่างมิดชิด ในฐานะสมาชิกของเผ่าวิญญาณหมิงหลี่จึงมีความชำนาญในการพรางตัวเป็นอย่างยิ่ง ในขณะนี้เขาแปลงพลังวิญญาณของตนให้กลายเป็นความว่างเปล่าและติดตามเฉินผิงไปอย่างใกล้ชิด เขาประหลาดใจอีกครั้งกับความสามารถในการพรางตัวที่เหนือชั้นของเฉินผิง หลังจากจุดธูปไปประมาณหนึ่งดอกทั้งสองก็เดินเข้าไปใกล้กำแพงสูงทางด้านทิศตะวันตกของคฤหาสน์หยกอย่างเงียบๆ นี่ไม่ใช่ทางเข้าหลักดังนั้นระบบป้องกันจึงค่อนข้างอ่อนแอ แต่ยังคงมีอักขระป้องกันจางๆปรากฏอยู่บนกำแพงหยกสูงตระหง่าน และมีทหารยามซ่อนตัวอยู่เป็นระยะๆเฉินผิงไม่ได้เลือกที่จะปีนข้ามกำแพง เขาพาหมิงหลี่อ้อมไปที่ฐานของกำแพง ซึ่งมีเถาวัลย์โบราณหลายต้นที่เติบโตมานานนับสิบปี เถาวัลย์เหล่านั้นพันเกี่ยวกันและปกคลุมกำแพงไปเกือบครึ่งหนึ่ง ที่สำคัญกว่านั้นสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของเฉินผิงตรวจพบท่อแคบๆที่ถูกทิ้งร้างมานานอยู่ภายในกำแพง ซึ่งใช้สำหรับระบายน้ำจากบ่อน้ำพุศักดิ์สิทธิ์ที่หลงเหลืออยู่ เนื่องจากการละเลยมาหลายปีระบบป้องกันภายในส่วนใหญ่จึงใช้การไม่ได้ และเนื่องจากระบบเหล่านั้นมีความละเอียดอ่อนและซ่อนเร้นมากเกินไป จึงไม่ได้รับการตรวจสอบโดยระบบบำรุงรักษาตามปกติ เข้าไปทางนี้ เฉินผิงส่งเสียงออกไปและแสงสีเทาที่ปั่นป่วนก็ปรากฏขึ้นที่ปลายนิ้วของเขาขณะที่เขาสัมผัสอิฐกำแพงที่ซ่อนอยู่ใต้เถาวัลย์เก่าแก่เบาๆ แสงสีเทาลอดเข้ามาและมีเสียงคลิกเบาๆดังมาจากภายในอิฐผนังราวกับว่ากลไกภายในถูกเปิดออกอย่างเงียบๆ หลังจากนั้นไม่นานกำแพงส่วนหนึ่งขนาดประมาณ1ฟุตก็พังทลายลงอย่างเงียบๆเผยให้เห็นช่องมืดๆที่กว้างพอให้คนคนหนึ่งลอดผ่านได้ในแนวราบและมีกลิ่นอับชื้นโชยออกมา เฉินผิงรีบเข้าไปข้างในโดยไม่ลังเลตามมาด้วยหมิงหลี่อย่างใกล้ชิด เมื่อเข้าไปข้างในแล้วเฉินผิงใช้หลังมือแตะที่จุดด้านในของอิฐผนังที่เคลื่อนย้ายได้และช่องเปิดก็กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างเงียบๆดูเหมือนกับกำแพงโดยรอบจากภายนอกทุกประการ ภายในถ้ำมีทางเดินหินแคบๆที่ลาดลงปกคลุมด้วยมอดลื่นๆและอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นอับชื้นและความชื้นจางๆ ทั้งสองเดินไปตามทางเดินหินเป็นระยะทางหลายสิบฟุต จากนั้นก็มีทางแยกปรากฏอยู่ข้างหน้า จากร่องรอยบนแผนที่เหลียนซิงและสัญชาตญาณของตนเอง เฉินผิงเลือกทางเดินที่ลึกกว่าทางด้านซ้าย ซึ่งเกือบครึ่งหนึ่งถูกปิดกั้นด้วยดินและหินที่ถล่มลงมา พวกมันเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วราวกับตัวนิ่มที่ว่องไวที่สุด สามารถลอดผ่านท่อร้างและรอยแตกใต้ดินที่แคบ ซับซ้อนและอันตรายได้ ในบางพื้นที่พลังแห่งความโกลาหลเป็นสิ่งจำเป็นในการกัดกร่อนรั้วเหล็กที่เป็นสนิมซึ่งขวางทางอยู่อย่างเงียบๆในขณะที่ในบางพื้นที่เราต้องหลีกเลี่ยงเศษซากข้อจำกัดโบราณที่ยังคงแฝงความก้าวร้าวอยู่บ้างอย่างระมัดระวัง ตลอดกระบวนการเฉินผิงแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์และความสามารถในการควบคุมพลังงานและโครงสร้างอย่างน่าทึ่ง โดยเลือกเส้นทางที่ปลอดภัยและรวดเร็วที่สุดเสมอ หมิงหลี่เดินตามไปเงียบๆหัวใจของเขายิ่งหวาดหวั่นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพละกำลังเท่านั้น แต่ยังต้องอาศัยประสบการณ์ที่มากมายและจิตใจที่สงบเยือกเย็นอย่างน่าทึ่งอีกด้วย เฉินผิงต้องเผชิญกับสถานการณ์อันตรายมากแค่ไหนถึงได้พัฒนาทักษะเหล่านี้ขึ้นมาได้ เมื่อธูปไหม้หมดไปประมาณหนึ่งดอก ก็จะมองเห็นแสงสว่างจางๆ และอากาศบริสุทธิ์อยู่เบื้องหน้า เฉินผิงหยุดอยู่หน้าทางออกที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์พลังจิตของเขาแผ่ขยายออกไปราวกับสายน้ำที่ไหลริน ด้านนอกทางออกเป็นมุมสวนที่ถูกทิ้งร้างมานาน มีโขดหินที่พังทลายบ่อน้ำแห้งเหือดและวัชพืชขึ้นรก จากระยะไกลสามารถมองเห็นชายคาอันงดงามของพระราชวังชั้นในแห่งหยกอมตะได้ แต่เห็นได้ชัดว่าสถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่รกร้างนอกสวนร้อยดอกไม้แล้ว เฉินผิงส่งเสียงบอกต่อว่าทางเดินต้นสนฟังเสียงอยู่ทางทิศตะวันออก เดินผ่านสวนร้างนี้ไปแล้วผ่านป่าไผ่เล็กๆเฟยชิงรัวจะต้องใช้ทางเดินต้นสนฟังเสียงเมื่อเดินทางมาจากศาลาชิงซิน เราไปเตรียมการล่วงหน้ากันเถอะ ทั้งสองโผล่ออกมาจากถ้ำราวกับผี หายตัวไปอย่างรวดเร็วในเงามืดของสวนร้าง และมุ่งหน้าไปยังเส้นทางต้นสนฟังเสียงอย่างเงียบเชียบ เส้นทางแห่งการฟังเสียงต้นสน Listening to the Pine Path สมชื่อจริงๆ เส้นทางหินสีฟ้าคดเคี้ยวทอดยาวท่ามกลางต้นสนโบราณสูงใหญ่และหนาแน่น ต้นสนทุกต้นมีลำต้นหนาทึบจนคนหลายคนสามารถกอดได้ และพวกมันเติบโตมานานนับไม่ถ้วน กิ่งก้านแข็งแรงและใบสนเปรียบเสมือนร่มเงาที่ตัดแสงแดดให้เป็นจุดเล็กๆกระจายอยู่บนแผ่นหินที่ปกคลุมด้วยมอด ทางเดินขนาบข้างด้วยโขดหินขรุขระซึ่งยิ่งเพิ่มความคดเคี้ยวและความเงียบสงบให้กับเส้นทาง สถานที่แห่งนี้เงียบสงัดเป็นพิเศษ นอกจากเสียงลมพัดผ่านต้นสนแล้ว แทบไม่มีเสียงหรือภาพอื่นใดให้เห็นเลย เฉินผิงกวาดสายตาสำรวจรอบข้างอย่างรวดเร็ว สายตาของเขาว่องไวราวสายฟ้า เขาเลือกบริเวณที่เป็นแอ่งซึ่งเป็นทางเลี้ยว มีโขดหินเทียมสูงตระหง่านและต้นสนโบราณขนาดใหญ่หลายต้นเรียงรายอยู่สองข้างทาง บริเวณนั้นมีจุดอับสายตาหอลายจุด และกิ่งก้านของต้นสนที่พันกันอยู่ด้านบนได้สร้างพื้นที่เงียบสงบตามธรรมชาติขึ้นมา หมิงหลี่จงหลบอยู่หลังก้อนหินนั้นและปกปิดตัวตน อย่าขยับเขยื้อนโดยไม่ได้รับสัญญาณจากข้า หน้าที่ของคุณคือในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันใดๆเช่นยามลาดตระเวนผ่านมาหรือทหารองครักษ์ของเฟยชิงพยายามส่งสัญญาณเตือนภัย คุณต้องหยุดพวกเขาทันทีด้วยวิธีที่แนบเนียนที่สุด สร้างความวุ่นวายหรือหลอกล่อพวกเขาเพื่อซื้อเวลาให้เรา เฉินผิงมอบหมายงานอย่างรวดเร็ว ชัดเจน หมิงหลี่พยักหน้าและด้วยการเคลื่อนไหวเพียงชั่วพริบตา เขาก็หายลับไปในเงามืดของก้อนหินราวกับควันจางๆออร่าของเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ราวกับว่าไม่มีใครเคยมีอยู่ตรงนั้นมาก่อน จากนั้นเฉินผิงก็กระโดดขึ้นอย่างเงียบๆและปีนขึ้นไปบนต้นสนโบราณที่ตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ดี ซ่อนตัวอยู่หลังใบสนที่หนาแน่น จากมุมนี้เขาสามารถมองเห็นระยะทางมากกว่า10 จานทั้งก่อนและหลังทางโค้งด้านล่างได้อย่างชัดเจน แต่เป็นเรื่องยากมากที่ผู้คนด้านล่างจะสังเกตเห็นเขาได้ ขั้นตอนต่อไปคือการรอคอยของผู้ป่วย และการเตรียมการอย่างเงียบๆ เฉินผิงเหยียดมือออกและแสงสีเทาจางๆที่ไม่เป็นระเบียบก็ส่องประกายออกมาจากปลายนิ้วทั้ง10ของเขาพร้อมๆกัน เขาลากเส้นในอากาศและเส้นใยสีเทาละเอียดนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเขาผสานรวมเข้ากับอากาศโดยรอบใบสนรอยแตกในหินและพื้นดิน เขากำลังจัดรูปขบวนอยู่ บทที่ 6001 การค้นพบ รูปแบบการดักจับและแยกพื้นที่ชั่วคราวที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสูง แก่นแท้ของยุทธวิธีนี้ไม่ใช่การฆ่า แต่เป็นการหน่วงเวลา แทรกแซง และแยกตัว รูปแบบต่างๆที่กำหนดโดยพลังแห่งความโกลาหลนั้นใช้ประโยชน์จากพลังทางจิตวิญญาณอันอุดมสมบูรณ์ของธาตุไม้และพลังแห่งดินและหินของสถานที่แห่งนี้อย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างสนามพลังที่คล้ายคลึงกับความไม่เป็นระเบียบของพลังทางจิตวิญญาณตามธรรมชาติ เมื่อถูกกระตุ้นแล้วผู้บุกรุกจะรู้สึกได้ทันทีว่าพื้นที่โดยรอบกลายเป็นหนืดการไหลเวียนของพลังงานทางจิตวิญญาณจะหยุดชะงักและสัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะถูกรบกวนอย่างรุนแรง นอกจากนี้เสียงแสงและแม้แต่ความผันผวนของพลังงานภายในระยะทำการของระบบก็จะอ่อนลงและบิดเบือนไปอย่างมากทำให้ยากต่อการส่งสัญญาณ การจัดตั้งรูปแบบการจัดทัพชั่วคราวเช่นนี้จำเป็นต้องให้เฉินผิงมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดทัพและควบคุมพลังแห่งความโกลาหลในระดับสูงมาก เขาต้องสร้างมันให้สำเร็จโดยไม่ก่อให้เกิดความผันผวนผิดปกติใดๆในพลังงานทางจิตวิญญาณภายนอกและเขาต้องมั่นใจว่ารูปแบบที่สร้างขึ้นนั้นสามารถผสานเข้ากับสภาพแวดล้อมได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่าจะมีใครสักคนใช้สัมผัสอันศักดิ์สิทธิ์สำรวจพื้นที่นั้นอย่างละเอียดพวกเขาก็จะรู้สึกเพียงว่าพลังงานทางจิตวิญญาณในบริเวณนั้นถูกปิดกั้นเล็กน้อยและจะไม่คิดว่านี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เวลาผ่านไปทีละวินาที ต้นสนยังคงส่งเสียงกรอบแกรบตามสายลมเงาของพวกมันถูกแสงแดดสาดส่องเป็นจุดๆเฉินผิงดุจดังนักล่าผู้ใจเย็นที่สุดกลายร่างเป็นหนึ่งเดียวกับต้นสนโบราณลมหายใจของเขาหายไปอย่างสิ้นเชิงแม้แต่การเต้นของหัวใจและการไหลเวียนของเลือดก็แทบหยุดลง เขาจดจ่ออยู่กับการตรวจจับการเคลื่อนไหวที่ปลายทั้งสองด้านของเส้นทางเป็นหลัก ประมาณครึ่งชั่วโมงต่อมา มาแล้ว จิตใจของเฉินผิงเริ่มตื่นตัวเล็กน้อยสัมผัสทางจิตของเขาตรวจพบออร่าสามอย่างที่เคลื่อนที่เร็วแต่ซ่อนเร้นอย่างจงใจกำลังเคลื่อนเข้ามาอย่างรวดเร็วจากปลายด้านใต้ของเส้นทาง หัวหน้ากลุ่มอย่างเฟยชิงมีออร่าที่ลึกซึ้งและละเอียดอ่อนแผ่ซ่านด้วยความน่าสะพรึงกลัวระดับการฝึกฝนของเขานั้นชัดเจนว่าอยู่ในระดับเซียนชั้นสูงขั้นที่5 สองก้าวข้างหลังเขามีทหารยามสองคนสวมชุดดำใบหน้าเย็นชาและดวงตาคมกริบราวกับเหยี่ยว พวกเขาทั้งหมดอยู่ในระดับที่ 4 ของอาณาจักรอมตะชั้นสูงออร่าของพวกเขาเชื่อมต่อกันและก้าวเดินประสานกันอย่างชัดเจนแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นปรมาจารย์ที่ฝึกฝนการโจมตีแบบผสมผสานมาเป็นอย่างดี ทั้งสามคนเคลื่อนที่ด้วยความเร็วปานกลางพร้อมทั้งระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลา ดวงตาเรียวเล็กของเฟยชิงกวาดมองไปรอบๆเป็นระยะและดูเหมือนว่าเขาจะถือวัตถุตรวจจับบางอย่างอยู่ในมือซึ่งเปล่งแสงวิญญาณออกมาจางๆทหารองครักษ์สองนายยืนประกบเฟยชิงคอยคุ้มครองเธออย่างแนบเนียนอยู่ตรงกลางดวงตาที่เฉียบคมของพวกเขาสอดส่องทุกมุมที่อาจมีอันตรายซ่อนอยู่ ใกล้เข้ามาทุกที30 จาง 20 จาง 10 จาง ขณะที่ทั้งสามกำลังจะก้าวเข้าไปในแนวป้องกันที่เฉินผิงจัดเตรียมไว้และมาถึงทางโค้งก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้เริ่มโดยเฉินผิงแต่เป็นเฟยชิงเอง เฟยชิงซึ่งเดินอยู่ข้างหน้าหยุดชะงักไปเล็กน้อยและอุปกรณ์ตรวจจับในมือของเขาก็เปล่งแสงสีแดงจางๆขึ้นมาทันที สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันทีและเขาตะโกนเสียงเบาว่ามีอะไรผิดปกติมีการซุ่มโจมตี ก่อนที่เขาจะพูดจบโดยไม่แม้แต่จะตรวจสอบว่าเป็นการซุ่มโจมตีแบบใดเขาก็รีบถอยไปด้านข้างและด้านหลังอย่างรวดเร็วโดยไม่ลังเล ในขณะเดียวกันเขาก็สะบัดแขนเสื้อและหนามน้ำแข็งสีฟ้าหลายอันที่แผ่ความเย็นเยือกไปถึงกระดูกก็พุ่งออกมาเป็นรูปพัดไปยังบริเวณต้องสงสัยตรงทางโค้งข้างหน้า แท่งน้ำแข็งนี้ไม่ได้โจมตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ประกอบไปด้วยกฎแห่งน้ำแข็งอันซับซ้อนทุกที่ที่มันผ่านไปอากาศจะเยือกแข็งแอและทิ้งร่องรอยน้ำค้างแข็งสีขาวไว้พลังของมันน่าทึ่งมาก ช่างเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์จริงๆ เฉินผิงแอบชมเขาอยู่เงียบๆแต่การเคลื่อนไหวของเขานั้นไม่ได้ช้าเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่เฟยชิงถอยกลับและยิงหอกน้ำแข็งแสงดาบจางๆก็ปรากฏขึ้นบนต้นสนโบราณที่เฉินผิงซ่อนตัวอยู่ราวกับทะลุผ่านข้อจำกัดของมิติเวลามาถึงก่อนแม้จะอยู่ด้านหลังก็ตาม มันพุ่งลงพื้นตรงจุดที่เฟยชิงกำลังจะก้าวเข้าไปโดยไม่ส่งเสียงใดๆเลย บอ เสียงตุบเบาๆดังอู้อี้ รูปแบบการจัดทัพง่ายๆที่เฉินผิงเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ถูกใช้งานอย่างเต็มที่แล้ว แต่ไม่ใช่เฟยชิงที่เป็นคนจุดชนวนแต่เป็นเฉินผิงต่างหากที่เป็นคนกระตุ้นให้มันทำงานถึงระดับสูงสุด ในชั่วพริบตาเดียวบริเวณรัศมี10 ฟุตที่อยู่ตรงจุดโค้งของทางเดินก็หยุดนิ่งไปทันที อากาศดูเหมือนจะกลายเป็นกาวเหนียวแสงสว่างบิดเบี้ยวเล็กน้อยและเสียงทั้งหมดดูเหมือนจะหายไป แม้แต่แท่งน้ำแข็งแหลมคมหลายแท่งที่พุ่งเข้าหาพวกเขาก็ดูช้าลงอย่างเห็นได้ชัดและแสงเย็นเยือกบนพื้นผิวของพวกมันก็จางลงเล็กน้อย ยามสองคนในชุดดำตอบสนองอย่างรวดเร็วยืนเฝ้าอยู่ข้างๆเฟยชิงทันทีที่เขาเปล่งเสียงร้องเบาๆในเวลาเดียวกันหอกสั้นสีดำสนิทสองเล่มปรากฏขึ้นในมือของพวกเขาอักษรรุนบนหอกส่องแสงเรืองรองพร้อมที่จะโจมตีโต้กลับในทิศทางที่แสงดาบพุ่งมาในเวลาเดียวกันหนึ่งในนั้นอ้าปากราวกับจะตะโกนเห็นได้ชัดว่าเป็นการส่งสัญญาณเตือนภัย อย่างไรก็ตามผลกระทบจากการก่อตัวเริ่มปรากฏให้เห็นแล้ว การเคลื่อนไหวของพวกเขาดูเชื่องช้าลงราวกับติดอยู่ในโคลนตม ยามที่อยากจะตะโกนกลับถูกพลังลึกลับบางอย่างปิดกั้นเสียงทำให้เขาเปล่งเสียงออกมาได้เพียงเสียงแหบสั้นๆไม่สามารถส่งสัญญาณเสียงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มันเป็นเพราะความล่าช้าที่เกิดขึ้นเร็วมากนั่นเอง ร่างของเฉินผิงพุ่งลงมาจากต้นสนโบราณราวกับผี เป้าหมายของเขาไม่ใช่ทหารยามสองคนนั้นแต่เป็นเฟยชิงที่กำลังถอยหนีอย่างรวดเร็วและถูกขวางทางอยู่ด้านหลังพวกเขา ดวงตาของเฟยชิงฉายแววเย็นชาแม้ว่าเขาจะตกใจกับความแปลกประหลาดขององค์การซุ่มโจมตีและความแม่นยำและความโหดเหี้ยมขององค์การโจมตีของฝ่ายตรงข้ามแต่เขาก็เป็นทหารผ่านศึกที่ผ่านการรบมามากมายและยังคงสงบสติอารมณ์ได้เมื่อเผชิญกับอันตราย เขายกมือขวาขึ้นไปแตะเอวและโล่สีดำรูปทรงคล้ายกระดองเต่าขนาดเท่าฝ่ามือซึ่งแผ่รัศมีโบราณและหนักหน่วงออกมาก็ขยายใหญ่ขึ้นและปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาในทันที ในขณะเดียวกันเขาก็ทำท่าทางด้วยมือซ้ายและท่องคาถาทันใดนั้นพลังเย็นเยือกมหาศาลก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาและควบแน่นกลายเป็นเกราะน้ำแข็งใสราวคริสตัลที่ปกคลุมไปด้วยอักขระลึกลับ การผสานโล่วิญญาณเต่าลึกลับและเกราะน้ำแข็งหยินลึกลับคือชุดเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เขามั่นใจว่าแม้จะถูกโจมตีอย่างเต็มกำลังจากผู้ฝึกฝนระดับเซียนขั้นที่ 6 เขาก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดได้ อย่างไรก็ตามการโจมตีของเฉินผิงไม่ได้อาศัยพละกำลังเพียงอย่างเดียวแต่เน้นที่ทักษะด้วย ร่างของเขาที่กำลังพุ่งลงมาบิดตัวอย่างแปลกประหลาดกลางอากาศและราวกับปลาที่กำลังว่ายน้ำเขาแทรกตัวผ่านช่องว่างระหว่างเงาหอกที่ทหารยามสองคนเหวี่ยงอย่างเร่งรีบมุ่งตรงไปยังเฟยชิง เมื่อเผชิญหน้ากับโล่วิญญาณเต่าเซียนที่แผ่แสงวิญญาณอันทรงพลังและเกราะน้ำแข็งอันเย็นเยือกเฉินผิงไม่ได้หลบหลีกแต่เพียงแค่ชี้ปลายนิ้วออกไปราวกับดาบและแสงสีเทาเข้มที่ปั่นป่วนราวกับจุดเริ่มต้นของจักรวาลก็รวมตัวกันที่ปลายนิ้วของเขา ชี้ด้วยนิ้วเดียว ไม่มีพิธีการใหญ่โตอลังการไม่มีแสงสีตระการตาใดๆ ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆที่ใจกลางของโล่วิญญาณเต่าส่วน ดอกจันชาดอกจัน เสียงเบาๆเหมือนฟองสบู่แตก โล่จิตวิญญาณเต่าเซียนที่ดูเหมือนจะทำลายไม่ได้และเปล่งประกายนั้นจู่ๆก็สูญเสียความสว่างไสวไปเมื่อปลายนิ้วสัมผัส จากจุดนั้นบนพื้นผิวของโล่รอยแตกสีเทาดำคล้ายใยแมงมุมนับไม่ถ้วนก็แผ่ขยายออกไปอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นไม่นานโล่ทั้งหมดก็แปรเปลี่ยนเป็นเถ้าถ่านอย่างเงียบๆราวกับหินที่ผุกร่อนมานานนับล้านปีและร่วงหล่นลงมาอย่างรวดเร็ว บทที่ 6002 พวกเขาถูกจับได้แล้ว ม่านตาของเฟยชิงหรี่ลงอย่างรวดเร็วด้วยความหวาดกลัวอย่างที่สุด โล่วิญญาณเต่าเซียนนี้เป็นสมบัติโบราณที่เขาได้มาด้วยความยากลำบากมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งแต่กลับถูกทำลายได้ด้วยเพียงนิ้วเดียวจากคู่ต่อสู้ ก่อนที่เขาจะทันได้ใช้เกราะน้ำแข็งหรือวิธีการใดๆนิ้วของเฉินผิงที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งความโกลาหลก็ได้ฟาดลงบนเกราะน้ำแข็งเสวียนหยินบนหน้าอกของเขาด้วยแรงที่ไม่อาจต้านทานได้ คลิก เสียงแตกดังสนั่นกึกก้อง แม้แต่เกราะน้ำแข็งเสวียนหยินซึ่งแข็งแกร่งพอที่จะต้านทานอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ก็ยังเปราะบางอย่างยิ่งเมื่อเผชิญหน้ากับพลังแห่งความโกลาหลและละลายหายไปในพริบตา พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่แฝงอยู่ในปลายนิ้วของเขาซึ่งสามารถทำลายล้างทุกสิ่งและนำพาความโกลาหลกลับคืนมาได้แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาแล้ว ดี เฟยชิงครางออกมารู้สึกถึงพลังที่อธิบายไม่ได้เย็นเยือกร้ายแรงและทำลายล้างพุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขา ไม่ว่าจะไปที่ใดเส้นลมปราณก็หยุดนิ่งพลังเวทมนต์สลายไปแม้แต่จิตวิญญาณก็ยังรู้สึกเจ็บปวดแสบร้อนและรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลง พลังหยินอันลึกซึ้งที่เขาได้ฝึกฝนมานานหลายร้อยปีนั้นสลายหายไปอย่างรวดเร็วเมื่อเผชิญหน้ากับพลังนี้ราวกับหิมะที่เจอกับน้ำเดือด หยุดเขา เฟยชิงคำรามและเร่งใช้พลังเวทมนต์ที่เหลืออยู่เพื่อถอยกลับอย่างรวดเร็ว ในขณะเดียวกันยันหยกสีแดงฉานก็หลุดออกมาจากแขนเสื้อของเขาซึ่งเขากำลังจะบดขยี้มันคือยันช่วยชีวิตที่เขาร้องขออย่างเร่งด่วนจากอยู่หอวูจี้เพื่อขอความช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามตอนนี้ยามทั้งสองคนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากยิ่งกว่าเดิม ในขณะที่เฉินผิงกำลังโจมตีเฟยชิงหมิงหลี่ซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังก้อนหินก็ลงมือเช่นกัน เขาไม่ได้เปิดเผยรูปร่างของตนแต่จู่ๆก็พุ่งเส้นใยวิญญาณจากโลกใต้พิภพสองเส้นที่บางมากแทบมองไม่เห็นและสัมผัสไม่ได้ออกมาจากเงาของก้อนหิน เส้นใยวิญญาณเหล่านี้ไม่ใช่การโจมตีทางกายภาพแต่เป็นการโจมตีวิญญาณโดยตรงทำให้มันร้ายกาจอย่างยิ่ง ยามทั้งสองพยายามอย่างเต็มที่ที่จะรับมือกับแรงกดดันจากเฉินผิงและความล่าช้าที่เกิดจากรูปแบบการจัดทัพแต่พวกเขาไม่คาดคิดเลยว่าจะมีการโจมตีที่แปลกประหลาดเช่นนี้ซ่อนอยู่ในเงามืด ใยไหมวิญญาณจากนรกพุ่งทะลุเข้าไปด้านหลังศีรษะของพวกเขาในทันที ทั้งสองคนตัวแข็งทื่อไปพร้อมกันดวงตาของพวกเขาสะท้อนความสับสนและความเจ็บปวดและการเคลื่อนไหวของพวกเขาก็หยุดลงทันที แม้ว่าการฝึกฝนในระดับเซียนและเจตจำนงอันแน่วแน่ของเขาจะช่วยป้องกันไม่ให้จิตวิญญาณของเขาสลายไปในทันทีแต่การตอบโต้หรือส่งสัญญาณเตือนภัยอย่างมีประสิทธิภาพนั้นเป็นเรื่องยากอย่างยิ่ง เฉินผิงไม่เปิดโอกาสให้เฟยชิงทำลายยันหยกเลยแม้แต่น้อย ขณะที่เฉินผิงแทงทะลุเกราะน้ำแข็งและพลังแห่งความโกลาหลเข้าครอบงำร่างของเฟยชิงมือซ้ายของเขาก็พุ่งออกไปราวสายฟ้าแลบและคว้าข้อมือขวาของเฟยชิงซึ่งถือยันหยกสีแดงไว้ คลิก เสียงแตกดังสนั่นน่าสะอิดสะเอียน ข้อมือของเฟยชิงถูกบดขยี้ในทันที เฟยชิงร้องเสียงแหลมออกมาเบาๆและยันหยกสีแดงก็หลุดออกจากมือของเขา เฉินผิงไม่ได้แม้แต่จะเหลือบมองยันหยกเขาเปลี่ยนมือขวาจากนิ้วเป็นฝ่ามือแล้วโจมตีที่ตันเถียนของเฟยชิง แรงที่ใช้ในการฟาดฝ่ามือครั้งนี้ถูกควบคุมให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พลังแห่งความโกลาหลมหาศาลพุ่งเข้ามาดุจคลื่นยักษ์แต่มันไม่ได้ทำลายตันเถียนของเฟยชิงในทันทีตรงกันข้ามมันกลับแปรสภาพเป็นโซ่สีเทาละเอียดและแข็งแกร่งนับไม่ถ้วนห่อหุ้มและผนึกตันเถียนเส้นลมปราณและทะเลแห่งจิตสำนึกของเขาไปทีละชั้น ในขณะเดียวกันพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าก็พุ่งเข้าสู่จิตวิญญาณของเขาอย่างรุนแรงบีบบังคับและกักขังสติของเขาไว้ เฟยชิงรู้สึกถึงความมืดมิดฉับพลันตรงหน้าและพลังทั้งหมดของเขาก็หดหายไปราวกับน้ำทะเลที่ลดน้อยลง สติสัมปชัญญะค่อยๆจางหายไปและความรู้สึกสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่คือดวงตาที่เย็นชาและลึกซึ้งของอีกฝ่ายซึ่งดูเหมือนจะบรรจุท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันไร้ขอบเขต กระหน่ำ ร่างกำยำของเฟยชิงทรุดลงกับพื้นดวงตาปิดสนิทลมหายใจอ่อนแรงเขาตกอยู่ในอาการโคม่าและถูกพลังแห่งความโกลาหลกักขังไว้อย่างสมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่เฟยชิงรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติและถอยหนีจนกระทั่งเฉินผิงปรากฏตัวทำลายโล่ทำลายเกราะและจับตัวชายคนนั้นได้จากนั้นหมิงหลี่ก็แอบเข้ามาห้ามปรามเหล่าทหารยามกระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและฉับพลันใช้เวลาเพียงแค่2-3ลมหายใจเท่านั้น เร็ว เร็วเกินไป ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นและการคำนวณของพวกเขาก็แม่นยำยามทั้งสองที่ได้รับบาดเจ็บจากไหมวิญญาณแห่งยมโลกเพิ่งจะฟื้นคืนสติจากความเจ็บปวดแสนสาหัสในจิตใจได้ไม่นานก็เห็นเฟยชิงนอนอยู่บนพื้นลุกขึ้นไม่ได้แล้ว ชายหนุ่มหน้าตาสงบนิ่งยืนอยู่ข้างเฟยชิงมองพวกเขาด้วยท่าทีเฉยเมย ชายทั้งสองหวาดกลัวอย่างยิ่งเพราะรู้ว่าพวกเขาได้เผชิญหน้ากับทางตันแล้วหัวหน้าของพวกเขาถูกจับตัวไปและตัวพวกเขาเองก็คงไม่รอดพ้นจากความตายเช่นกัน พวกเขาสบตากันจากนั้นก็ส่งเสียง หอกสั้นในมือของเขาเปล่งแสงสีดำเจิดจ้าออกมาอย่างชัดเจนบ่งบอกว่าเขาพร้อมที่จะตายไปพร้อมกับผู้อื่นหรืออย่างน้อยก็เพื่อสร้างความวุ่นวายและสร้างความหวาดกลัวให้กับคฤหาสน์ ดื้อรั้นและหัวแข็ง เฉินผิงส่งเสียงฮึดฮัดอย่างเย็นชาโดยไม่ขยับเขยื้อนเพียงแค่สะบัดแขนเสื้อเท่านั้น พลังลึกลับที่มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้แต่หนักอึ้งราวกับภูเขาดูเหมือนจะสามารถกดข่มทุกสิ่งทุกอย่างได้จู่ๆก็ปรากฏขึ้น ยามทั้งสองรู้สึกราวกับว่ามีภูเขาสูงตระหง่านกดทับพวกเขาอยู่และการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของพวกเขาก็หยุดชะงักลงอย่างกระทันหัน กระดูกทุกชิ้นในร่างกายของเขาส่งเสียงดังเอียดอาร์ตอวัยวะภายในรู้สึกเหมือนกำลังจะเคลื่อนตัวพลังชีวิตและเลือดที่ร้อนระอุถูกกดไว้อย่างรุนแรงแม้แต่การหายใจก็ยากลำบากอย่างยิ่ง พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่แต่แม้แต่จะขยับนิ้วสักนิ้วเดียวก็ยังไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงการโจมตีหรือส่งเสียงใดๆออกมา นี่คือเทคนิคปราบปรามที่เฉินผิงจำลองขึ้นโดยใช้พลังแห่งความโกลาหลแม้ว่าจะยังไม่ละเอียดประณีตเท่ากับเทคนิคของผู้ฝึกฝนที่เชี่ยวชาญในเส้นทางนี้ก็ตาม อย่างไรก็ตามด้วยพื้นฐานที่มั่นคงและลักษณะของพลังที่ไร้ระเบียบของเขาการปราบเซียนระดับสูงขั้นที่4ที่ได้รับบาดเจ็บ2คนนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับเขา โดยไม่รอช้าเฉินผิงรีบก้าวไปข้างหน้าและใช้พลังแห่งความโกลาหลกักขังวิญญาณและพลังฝึกฝนของยามทั้งสองทำให้พวกเขาสลบไปในที่สุด เขาสำรวจสนามรบอย่างรวดเร็ว นอกจากร่างของคน3คนที่นอนหมดสติอยู่บนทางเดินแล้วก็ไม่พบร่องรอยอื่นใดอีก แม้ว่าการแลกเปลี่ยนจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรงแต่ความผันผวนของพลังงานและเสียงถูกจำกัดอย่างมากด้วยผลกระทบขององค์การแยกตัวและการหน่วงเวลาของโครงสร้างทำให้คลื่นเสียงไม่สามารถเดินทางไปได้ไกลนัก เสียงต้นสนที่ดังแว่วมาแต่ไกลยังคงเหมือนเดิมราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เฉินผิงโบกมือเก็บยันหยกสีแดงที่ร่วงลงมาจากนั้นรีบค้นตัวเฟยชิงและองครักษ์อีก2คน นำถุงเก็บของจี้หยกส่วนตัวและสิ่งของอื่นๆที่อาจมีเครื่องหมายติดตามหรือระบุตัวตนออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งของหลายชิ้นบนตัวของเฟยชิงซึ่งเห็นได้ชัดว่าเป็นเอกสารระบุตัวตนและสิ่งประดิษฐ์สำหรับการติดต่อสื่อสารหมิงหลี่พาทหารองครักษ์2คนนี้ไปแล้วเราจะกลับไปทางเดิมและถอยทัพอย่างรวดเร็ว เฉินผิงอุ้มเฟยชิงที่หมดสติขึ้นด้วยมือข้างหนึ่งและสั่งการหมิงหลี่ที่ปรากฏตัวออกมา ใช่ โดยไม่พูดอะไรสักคำหมิงหลี่อุ้มทหารยามที่หมดสติทั้งสองคนขึ้นมาคนละมือ เฉินผิงตรวจสอบบริเวณโดยรอบอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีร่องรอยใดๆหลงเหลืออยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเศษซากของอาคมชั่วคราวที่เขาสร้างขึ้นซึ่งเขาได้ลบออกไปจนหมดแล้วด้วยพลังแห่งความโกลาหล จากนั้นทั้งสองก็หายตัวไปในเงามืดอย่างรวดเร็วและถอยกลับไปตามเส้นทางเดิมไปยังทางเข้าถ้ำที่ซ่อนอยู่ในสวนร้าง การเดินทางกลับยิ่งวุ่นวายกว่าเดิม อย่างไรก็ตามการมีผู้ใหญ่3คนอยู่ด้วยย่อมส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของพวกเขาและพวกเขาจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อหลีกเลี่ยงการลาดตระเวนที่อาจเกิดขึ้น บทที่ 6003 การใช้วิธีการ โชคดีที่เฉินผิงเลือกเส้นทางที่ซ่อนเร้นได้ดีและดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจรูปแบบการรักษาความปลอดภัยรอบคฤหาสน์หยกเป็นอย่างดีทำให้เขาสามารถหลบหลีกหน่วยลาดตระเวนหลายทีมได้อย่างหวุดหวิดเสมอ เมื่อกลับมาถึงมุมที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์เก่าแก่ได้อย่างปลอดภัย เฉินผิงก็เปิดทางเข้าถ้ำที่ซ่อนอยู่ และพวกเขาทั้งสามคนพร้อมกับนักโทษก็เข้าไปทีละคนเพื่อซ่อมแซมทางเข้า ในที่สุดเฉินผิงก็ถอนหายใจโล่งอกขณะเดินกลับผ่านทางเดินใต้ดินที่ชื้นและแคบ ขั้นตอนที่อันตรายและสำคัญที่สุดขององค์การจับกุมได้เสร็จสิ้นลงในที่สุด แต่การจะพาผู้คนออกจากเมืองหยกอมตะที่ถูกประกาศใช้กฎอัยการศึก และการจะเค้นความจริงจากเฟยชิงนั้นล้วนเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน อย่างไรก็ตามเมื่อคุณจับตัวบุคคลนั้นได้แล้ว คุณก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว เมื่อเฉินผิงและหมิงหลีแบกเฟยชิงที่หมดสติและองครักษ์อีกสองคนปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในห้องลับที่เหลียนซิงและคนอื่นๆถูกย้ายไปอยู่ แม้ว่าเหลียนซิงและคนอื่นๆจะเตรียมใจไว้แล้วแต่พวกเขาก็ยังคงตกตะลึงจนพูดไม่ออกเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เป็นเรื่องจริง พวกเขาจับคนร้ายได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าทั้งแคว้นหยกจะอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกและพระราชวังชั้นในอยู่ในภาวะเฝ้าระวังขั้นสูง พวกเขาก็ไม่เพียงแต่จับกุมหัวหน้าผู้ดูแลพระราชวังชั้นในที่สำคัญที่สุดอย่างเฟยชิงได้เท่านั้น แต่ยังสามารถช่วยเหลือองครักษ์ที่เขาไว้วางใจอีกสองคนได้อีกด้วย ประสิทธิภาพและวิธีการเหล่านี้มันเหลือเชื่อจริง ๆ รุ่นพี่ คุณไม่เป็นไรใช่ไหม เหลียนซิงมองใบหน้าของเฉินผิงที่ยังคงสงบและไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆและมองเฟยชิงที่ถูกอุ้มอยู่ในมือซึ่งลมหายใจอ่อนแรงราวกับสุนัขตาย เสียงของเธอแหบเล็กน้อย ไม่เป็นไรหรอก เฉินผิงโยนเฟยชิงลงพื้นราวกับถุงขยะ ไปหาห้องที่เงียบสงบเก็บเสียงและแยกตัวออกจากโลกภายนอกให้ดีที่สุด ปลุกเขาขึ้นมาฉันมีคำถามจะถามเขาส่วนยามสองคนนี้ เขาเหลือบมองคนสองคนที่หมิงลีผลักไปอยู่มุมห้อง ขังพวกเขาไว้ก่อนอาจจะมีประโยชน์บ้าง ใช่ ใต้ดินลึกที่สุดมีห้องสอบสวนที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษ เดิมใช้สำหรับกักขังและสอบสวนนักโทษสำคัญ ห้องนี้ติดตั้งอุปกรณ์ครบครันและแยกตัวออกจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ พี่เสือดาวพูดอย่างรวดเร็วดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเกรงขาม และเริ่มก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับลิงช่วยกันแบกเฟยชิงลงไปที่พื้น เหลียนซิงสูดหายใจเข้าลึกๆบังคับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และเริ่มสั่งการให้ลูกน้องจัดการกับผลที่ตามมา เปิดใช้งานระบบพรางตัวระดับสูงสุดใน safe house ทันที ห้ามใครออกไปเสือดาวไปตรวจสอบบริเวณรอบนอกและตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามหลังมา เจ้าลิงร่วมมือกับผู้อาวุโสหมิงหลี่จัดการกับสองคนนี้ซะ เธอชี้ไปที่ยามสองคนที่หมดสติอยู่ ไม่นานนักทุกคนก็ต่างยุ่งอยู่กับภารกิจของตนเอง บ้านพักลับที่ดูธรรมดาหลังนี้เปรียบเสมือนเครื่องจักรที่ซับซ้อน ซึ่งกำลังทำงานอย่างมีประสิทธิภาพในขณะนี้ จากนั้นเฉินผิงก็มุ่งหน้าตรงไปยังห้องสอบสวนใต้ดิน เขารู้ว่าการเค้นความจริงจากเฟยชิงอาจไม่ใช่เรื่องง่ายไปกว่าการจับกุมตัวเขา ความกลัวของจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้ที่มีต่ออยู่หอวูจี้และเผ่าเทพนั้น น่าจะมากกว่าความกลัวตายเสียอีก แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามความจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตอันน่าเศร้าของมูซาและภรรยาของเขาจะต้องถูกเปิดเผย เฟยชิงคือผู้ไขกุญแจสำคัญที่จะเปิดประตูสู่ความมืดมิดนี้ ในห้องสอบสวนที่มืดสลัวและเย็นเยือกซึ่งเต็มไปด้วยอักขระจำกัดต่างๆเฟยชิงถูกมัดติดกับเก้าอี้โลหะเย็นๆด้วยโซ่พิเศษที่ใช้ระงับพลังวิญญาณ โซ่ตรวนเปล่งประกายด้วยแสงสีดำไม่เพียงแต่กักขังพลังเวทมนต์เท่านั้น แต่ยังก่อให้เกิดความเจ็บปวดเล็กน้อยที่กัดกร่อนจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้ถูกพันธนาการตื่นอยู่ตลอดเวลาแต่กลับอ่อนแออย่างที่สุด เฉินผิงนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ธรรมดาตรงข้ามกับเขา ขณะที่หมิงลียืนอยู่ด้านหลังเขาเหมือนรูปปั้น เหลียนซิงยืนอยู่ที่ประตูมองดูด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พี่เสือดาวนำถังน้ำเย็นจัดมาสาดใส่หน้าเฟยชิงอย่างแรง ไอไอห้าเฟยชิงตัวสั่นและค่อยๆตื่นขึ้น ความเจ็บปวดจากน้ำเย็นจัดผสมกับโซ่ตรวนที่กัดกร่อนจิตวิญญาณของเขาทำให้เขาตื่นจากอาการโคม่าอย่างฉับพลัน เขาพยายามเงยหน้าขึ้นและสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเขาคือดวงตาที่ลึกซึ้งและสงบนิ่งของเฉินผิง ซึ่งดูเหมือนจะมองทะลุภาพลวงตาได้ทั้งปวง หัวใจของเฟยชิงจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งในทันที เขาจำดวงตาคู่นั้นได้มันเป็นดวงตาของชายหนุ่มน่าสะพรึงกลัวที่ปรากฏตัวราวกับผีบนเส้นทางต้นสนฟังเสียงผู้ซึ่งฝ่าฟันการป้องกันทั้งหมดของเขาด้วยวิธีการที่เหลือเชื่อและจับตัวเขาไปได้ทั้งเป็น คุณเป็นใคร เสียงของเฟยชิงแหบแห้งและแฝงไปด้วยความอ่อนแอและความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด เขาพยายามรวบรวมพลังเวทมนต์แต่พบว่าตันเถียนของเขานั้นราวกับถูกหล่อด้วยเหล็กหลอมเหลวและเส้นลมปราณของเขาก็ราวกับถูกพันธนาการด้วยโซ่เหล็กเขาไม่สามารถระดมพลังได้แม้เพียงเล็กน้อยและแม้แต่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ถูกกดทับอยู่ภายในทะเลแห่งจิตสำนึกและไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ ความรู้สึกไร้อำนาจโดยสิ้นเชิงและรู้สึกเหมือนถูกปลดฐานะลงเป็นลูกแกะที่รอการเชือดทำให้หัวหน้าคนดูแลซึ่งเคยชินกับการมีอำนาจเหนือชีวิตและความตายเกิดความหวาดกลัวและอับอายอย่างมาก เฉินผิงไม่ได้ตอบคำถามของเขาแต่เพียงแค่จ้องมองเขาอย่างสงบและพูดช้าช้าเสียงของเขาไม่ดังแต่ดูเหมือนจะมีน้ำหนักมหาศาลแต่ละคำกระทบใจของเฟยชิง มู่ซาหลิวชิงหยินความชันวิญญาณที่ร่วงหล่นคริสตัลกลั่นวิญญาณเจียสู้73ม่านตาของเฟยชิงหดแคบลงทันทีและใบหน้าของเขาก็ซีดเผือด แม้ว่าเขาจะพยายามควบคุมตัวเองอย่างสุดความสามารถแต่ความหวาดกลัวและความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นชั่วขณะนั้นก็ไม่พ้นสายตาของเฉินผิงและเหลียนซิงไปได้ จริงหรือ เขารู้ ยิ่งไปกว่านั้นผลกระทบและความตกใจจากเหตุการณ์นี้ต่อเขานั้นเกินกว่าที่เขาคาดคิดไว้มาก เฉินผิงโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยสายตาคมกริบจ้องมองเฟยชิงบอกข้ามาอะไรคือสาเหตุการตายของคู่สามีภรรยาคู่นี้กันแน่ ใครเป็นคนสั่งคุณกำลังซ่อนอะไรอยู่ตอนนี้ผลึกหลอมวิญญาณอยู่ที่ไหนบอกทุกอย่างที่คุณรู้มาบางทีฉันอาจจะช่วยให้คุณตายอย่างรวดเร็วได้ เฟยชิงตัวสั่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวความดิ้นรนและความลังเลใจ เขาอ้าปากราวกับจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็หุบปากแน่นก้มหน้าลงและดูเหมือนหมูตายที่ไม่กลัวน้ำเดือด เขารู้ดีว่าหากเขาพูดออกไปไม่เพียงแต่เขาจะต้องตายเท่านั้นแต่จิตวิญญาณของเขาก็อาจต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสด้วย เขารู้ดีกว่าใครๆถึงวิธีการของอยู่หอวูจี้และความน่าสะพรึงกลัวของเหล่าเทพ เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วภัยคุกคามจากชายหนุ่มคนนี้แม้จะน่ากลัวแต่ก็อาจมีประกายแห่งความหวังอยู่บ้าง หรืออีกฝ่ายแค่พยายามหลอกลวงเขา คุณจะไม่บอกฉันเหรอน้ำเสียงของเฉินผิงยังคงสงบ แต่ดูเหมือนว่าอุณหภูมิในห้องจะลดลงหลายองศาอย่างกระทันหัน เขาลุกขึ้นเดินไปหาเฟยชิงยื่นนิ้วชี้ขวาออกไปจุดแสงสีเทาที่ปั่นป่วนส่องประกายออกมา จากปลายนิ้วราวกับเป็นแหล่งกำเนิดแสงเพียงแหล่งเดียวในความมืดแต่กลับแผ่รัศมีที่ทำให้จิตวิญญาณสั่นสะเทือน คุณน่าจะรู้สึกถึงพลังที่แทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของคุณ เสียงของเฉินผิงราวกับมาจากนรกขุมลึกที่สุดมันสามารถทำลายร่างกายของคุณได้ อย่างง่ายดายและยังสามารถค่อยๆกัดกร่อนจิตวิญญาณของคุณทำให้คุณต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสยิ่งกว่าการดูดวิญญาณด้วยผลึกหลอมวิญญาณถึงล้านเท่า และกระบวนการนี้จะช้าอย่างที่สุด ร่างกายของเฟยชิงสั่นสะเทือนอย่างควบคุมไม่ได้เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงพลังที่เย็น ชาและไร้ชีวิตภายในตัวเขาราวกับปลิงที่พร้อมจะกัดกินทุกสิ่งได้ทุกเมื่อ อีกฝ่ายไม่ได้โกหกพลังนี้น่ากลัวจริงๆ